ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเปลี่ยนอาหารพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเปลี่ยนดอก มันบ่ได้ไปหาปลาก็ได้ช่วงนี้ บ่ได้ไปหาปลา เลยซื้อเนื้อหมู ซื้อซี่โครงหมูพี่น้องมาย่าง คิดอยากกินพี่น้องเอ้ย พุ้นแหละ อีกจักพักพุ้นแหละจั่งสิลงไปหาปูหาปลา คือสิอีกหลายมื้ออยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เวียกงานยังบ่เสร็จ ยังบ่แล้ว มันแล้วก่อน จบเจือก่อน จั่งสิลงไปหาปูหาปลามากิน ตอนนี้กินย่างซี่โครงหมูไปซะก่อนพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆ นำกันเด้อ ย่างซี่โครงหมูแซ่บได๋พี่น้องเอ้ย คักได๋ มาหิมาหิมาพี่น้อง มากินนำกันเด้อ จักหน่อยก็สุกแล้วนี่พี่น้องเอ้ย มา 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 เอ้ พี่น้อง ได้การได้บาดนี่พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อมื้อนี้เด้อ ย่างซี่โครงหมู มา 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 มาพี่น้อง มากินแซ่บๆ นำกันเด้อ คักแบบนี้ มาพี่น้อง จัดการบาดนี้ เฮ้ย คักคักคักพี่น้องเอ้ย ย่างซี่โครงหมู หมู บ่แม่นหมูเด้ ย่างซี่โครงหมูพี่น้อง มา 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 นะ พุ้นนะ พุ้นนะ โอ้ย คักพี่น้องเอ้ย มาเด้อ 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 มาแซ่บๆ นำกันเด้อ เด้พี่น้อง ย่างซี่โครงหมู มาเด้อ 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 แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ มีนึ่งไก่พร้อมได้ นึ่งเป็นโต แข้งขาหักบีกินแน่แล้วล่ะ <laughs> ส้มผักก็มีพี่น้องเอ้ย เด้ เด้ เด้
ปลาปักกูไปเนาะ
มาได้พี่น้องเอ้ย มีแต่แนวแซ่บๆ ได้นี่ โอ้ย คักได้มื้อนี้อาหาร บ่มีปลามื้อนี้พี่น้องเอ้ย กินแบบนี้มื้อนี้ บ่ได้ไปหาปลาช่วงนี้ นี่ดิ กับข้าวก็ได้ มา มา มาพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน
เมื่อวานนี่ก็ตลอด
มาพี่น้อง บาดนี้ ลงมือได้บาดนี้ กินข้าวนอกบ้านมื้อนี้ <laughs> บ่ได้ไปกินข้าวในบ้าน กินข้าวนอกบ้านมื้อนี้ เอ้ย
นั่นก็คือบ่
พุ้นน่ะ ย่าง
ซะก่อนซะ ฮะ อันขี้เถ้าเตาไฟอันโจมแล้วก็ขี้ดินอึ้มลงซะ มันจะบ่เป็นบวก
ไขประตูออกบ่ได้
อ๋อ
ซื้อให้ปะโก
นะ ก็บ่เอาจูแหละเนาะ
บ่ ซื้อให้ปะโกดันออก ให้น้ำออกไปนี้
ไปใส่
น้ำออกลงมาก่อน ให้ปะโกดัน
เออ มาเลยพี่น้องเอ้ย
ใส่มันเต็ม
ย่างซี่โครง
เอาไปอีกแล้ว
คักขนาด นึ่งไก่ก็มี
ต้มผักพอดีกินนะ บิ๊ก อย่าเข้าไปใกล้เลยลูก
คั้นจักมื้อเลยส้มผัก
คั้นเมื่อวานนี่
กะหล่ำมันเป็นไง
เออ มันเป็นไว้ ยังส้มผักกุ่ม
ออกนอกบ้านมีแมงวันเนาะ
กินดีขนาด ไม่เคยกินนะ
แซ่บบ่
แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ จะกินหลายส้มผักอะ ท้องแห้งบ่ดี
แม่กูอยากไปหาหน่อไม้มาแกง
มันเป็นแล้วบ่ มันคือออกแล้วบ่หน่อไม้
จังหวะ หน่อไม้เขาเจ้าบอนเขาเจ้ายูเขาเจ้าจูดอันนั้นเนาะ เขาเจ้าจูดนะ
เปื่อยไหม
ส้มผัก ไปกินอะไรวะส้มผักน่ะ
มันมักต้มผัก แนวอื่นเขาบ่เอา
เบิ่งด้วยตามึงไปหรือยัง
อุ้ย ขาขนาดเลยพุ่น
เบิ่งอีตาดูไปหรือยัง
ไปหน้า
ไปหว่านปุ๋ย
โอ้ย ของ
ที่ไปหว่านปุ๋ยแล้วมื้อนี้ หน้าปัง
มือจนเป็นมันในบาดนี่ เป็นงูนี่เป็นอันนี้แหละมือ มาพี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ